สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พ่อกับตาเพ็งสายเลาะคือเก่าพี่น้อง พายางโคกยางปลา วันนี้มาขึ้นเขาคือเก่าครับพี่น้อง มาขึ้นเขาบ้านข้างหน้าคือเก่าครับ มาเราเบิ่งมันยังสิออกให้เก็บหรือบ่ ก็จะพาพี่น้องพา เอฟ ซี มาขึ้นเขาคือเก่าพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง ฝากตาเพ็งสายเลาะในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ตาเพ็งพายาขึ้นเขา เหมือนเดิมค่ะ
เห็นรอยยิ้มบ่พี่น้อง
เยี่ยม
เห็นรอยยิ้มบ่พี่น้อง
พี่น้องเห็นยิ้มบ่ยิ้มคือยายอาจบ่
ข้างๆเลย
<laughs> มาเปิดคลิปข้างๆมาพี่หน่อย
หมูแรกแหกมานครับพี่น้องหมูแรกแหกมาน
สุดยอดเลยค่ะวันนี้
พาพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้อง ที่ตาเพ่งว่าเห็นรอยยิ้มบ่ นี่แหละ อยู่ข้างหลัง ย่างขึ้นมาพี่น้อง
ขอเลยจ้ะ
ซ้ำเน็บไว้เอาเลยพี่น้อง
ขอเลยจ้ะ หมูเดียวแขนแขนเลยพี่น้อง
สิบแปดดอกอีกแล้วพี่น้อง มันนี้เห็นละโงกขาวสิบแปดดอกอีกแล้ว
ดอกไงเลยจ้ะ ดอกไงดอกไง
นี่ครับ ประเดิมแรกแหกหมาน เก็บระยะ
ดอกแรก แหกหมานเด้อพี่น้อง หมูเดียวแขนแขนเลยพี่น้องขึ้นมาเจอเอาพอดี
เฮ้ยปล่อยเมียเฮ็ด
ดอกไงดอกงาม
ตัดดอกเลยมันจังบ่แตก ตัดข้อเออ
ถ้าจริงๆนะ
เออ อย่าปล่อยมันแตก
งามๆเลยจ้ะพี่น้อง แกอาจขอตัดดอกจ้ะ โอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลยมื้อนี้
ดอกแรกแหกมันหมูแรกแหกมันเลยพี่น้อง เก็บน้ำตาเพียงยาเด้อพี่น้องหมูใหญ่ๆดอกใหญ่ๆน้องพี่น้อง ซ้ำปลูกไว้เอาโลด ปาดปาดปาด
พ่ออ่อนซ้อนบ่พี่น้อง
ว่านก็ขึ้นมาปองนี่ได้อพี่น้องแห่งบ่พ่อ
อู้นี่จ้ะ
มาพี่น้องมา
มามามาเก็บซอยตะเพียงซอยยาอาดพี่น้อง
กลางบอล
อืมจีบตัดจังสันเลย
กลางบ่ อ๋อ งามเลยพี่น้องหมานแล้วพี่น้อง ขึ้นมาเลยกับหมานเลยขึ้นมาเลยกับหมานเลยหมานหมานมันหมาน มาเลยก็หมานเลยหมู่แรก สิบแปดดอกครับพี่น้อง หมู่เดียวสิบแปดดอก อย่าลืมสิบแปดเด้อพี่น้อง เมื่อวานก็ได้เห็น ละโงกสมสิบสิบเก้าดอกเมื่อวานพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพอเห็นละโงกขาวสิบแปดดอกหมานอีกแล้ว ดอก ใหญ่ๆเบบๆเลยครับ ใหญ่ๆบิ๊กๆ งามๆครับ เออ เมื่อวานย่างมามาซื้อนี่เมื่อวานนี่ตู้มันยางงามหมด เมื่อวานกำลังงามเลยตุ่มๆกำลังงามเลยเมื่อวาน นี่จงไว้ให้มื้อนี้เมื่อวานได้หลายแล้ว ช็อตเด็ดลงท้ายภาพนิ่งไหม เรียงแถวกันเสียหลาย สองดอก ยอดสุดยอด สุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดแล้ว โอ้เดียวสิบแปดดอก หมู่เดียวเกือบเตรียมตายอีกแล้วพี่น้อง สิบแปดดอกวันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ดอกบานน้ำครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง ถัดมาอีกหน่อยเดียวพี่น้อง พออีกหกดอกอยู่นี่ ก็จะซ้ำเป็นหมู่เดียวกันแล้วครับ ย้อนขึ้นมาทางหลังเบิง เห็นอีกแล้วครับหมูตัวนี้เจ้าของคนกิน แบ่งกันกินครับ พออีกแล้วมังมีหกดอกพี่น้อง พอทางนี้อีกหกดอกบ่ไกลกันนะครับทั้งหลังหลังมองหนึ่งซ้ำหมู่เดียวกันแล้วครับมัน ใหญ่ออกมาครับ งาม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 พี่น้องมันหมานมันหมาน หมู่นี้หกดอกครับหมู่นี้หกดอก งามครับงามงาม ดอกใหญ่ๆเป่งๆเลยพี่น้อง ใหญ่สวยๆบิ๊กๆเลย ผมโด่งงามๆพี่น้อง เอาเป็นเงาเลย
งามเลยนี่พี่น้องนี่แต่ดอกงามเลย
ผึ้งขมดง หลังเขียวงามๆพี่น้อง สี่ดอก มองนี้สี่ดอกครับ หลังเขียวสวยๆเลย สองดอกครับ ตรงนี้สองดอก กำลังงามเลยพี่น้อง สองดอกครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง งามๆอีกแล้ว ตรงนี้มีดอกเดียวพี่น้อง โอ้ขาว ตามด้วยเห็ดเขียวครับ สองดอกอยู่ข้างกันนี่ครับ ตามด้วยเห็ดหลังเขียว ครับดอกหนึ่ง โอ้ผมเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็ดละโงก ออกอยู่ไกลๆกันพี่น้อง ดอกไม่ใหญ่ เป็นมิตรไม้ที่ดีแล้วพี่น้องเมื่อนี้เปิด คลิปเลยกับหมานเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง มันมันครับมันมัน น้องเชียวอีกสองดอกครับ ครับดอกหนึ่ง ละโงกขาวดอกหนึ่งครับ นี่ดอกน้อยมันครับ ลงเขาพี่น้อง
เก็บใส่เลย
หลายดอกอยู่ครับ
หาเก็บเลยเหรอพี่น้อง
ออกเป็นหมู แข็งๆเลยครับ แตกดาวกระจายแต่แข็งดอกแข็งเป๊กเลย ครับสองดอก ด้านนี้สองดอก สองดอกงามๆครับ
สามดอกจ้ะพี่น้อง
สามดอกผมอยากเก็บสามดอกพี่น้อง
สามดอกจ้ะ
ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ เพิ่งคมพี่น้อง หลายดอกอยู่ครับ เป็นสิบดอกนะพี่น้องมอง โอ้มีสามดอก ดอกงามๆครับ มีอีกสองดอก ดอกนี้แห้งๆบ่ ไว้เห็ดเสือมัน น้ำเขียวดอกหนึงพี่น้อง งามๆครับ เผิงหวานเผิงหอมพี่น้องเงาหนึ่ง สี่ดอก งามครับ ครับดอก งามงามเห็ดเผิง ลังเหลือสองดอกพี่น้อง เผิงคมครับ ลังเขียวพี่น้อง
พี่น้องดอกนึง
ครับดอกนี้งามๆ อู้ดอกนี้ ก็เพิ่งเกิดบนหัวเขาทับ อันนี้เป็นเห็ดเผิงพี่น้อง สามดอก สามดอกคมดงครับนี่ เห็นอะไรครับดอกงามๆเลย เผิงหวานดอกนึงงามๆพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยครับ สองดอกงามๆพี่น้อง อู้ดอกนี้เถ่าได้บ่นี่ ดอกนี้บ่ ได้ดอกนึงครับ เพิ่งเขากำดอกง่ายๆงามๆเลยครับ เห็ดข้าวมันมีหลายดอกพี่น้อง งามๆเลยครับ ทางนี้สองดอกครับ สามดอก มีหลายดอกอยู่พี่น้อง สามสี่ดอก ด้านนี้สองดอก ผมดงดอกนึงงามๆพี่น้อง กำลังจุ่มสีงามๆเลย ยังงูอยู่ดอกนึงครับ ดอกว่าใหญ่ครับดอกนี้ ขาวหุ่มเดียวพ่อแกงเลยพี่น้อง
หมูบักใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย
หุ่มใหม่ใหญ่
หมูใหญ่อยู่จ้ะ ได้อาจเก็บเอาเก็บเอาเลยแหละ
มีหุ่มเดียวพ่อแกงเลยพี่น้อง อือเห็ดเผิงสีบักอย่างงามเลยพี่น้อง สองเรื่องอาราม สองดอก เห็ดเผิงน้ำอ้อยหรือเห็ดเผิงอย่างน้อยพี่น้อง สองดอกงามๆเลย เผิงน้ำอ้อยบ่นี่หรือเผิงแดง สองเรื่องอารามบักอย่างงามครับ ตัวลังแดงๆบางนึงบ่พี่น้อง ดูคนละอย่าง คนละอย่างพี่น้อง สีสวยจังเลยเห็ดเผิงแน่นอน ก็เพียงบ่หูซื้อมันดอก สีบ่คือหมู เผิงคมพี่น้อง กำลังงามๆครับ หนึ่งดอกสองดอก สามดอก งามครับ อีกสองดอกครับเห็ดผึ้ง ขม ครับดอกหนึ่ง เห็ดนั่นแหละพี่น้อง ครับดอกหนึ่ง เห็ดลังเขียวพี่น้อง งามเลย นะครับดอกหนึ่งไปไว้ใหม่ โอ้ตัวนี้เป็นลังแหล่ครับอยู่น้ำใกล้ๆกันครับ ลังแหล่ ลังแหล่ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงกันได้น้อย มันมีเห็ดเผิงหลายชนิดเลยตะเพ็กบัด มันจะเห็ดเผิงบ่หูซื้อแล้วบาด บ่เคยได้เก็บ ดอกเหลืองๆงามๆเลยพี่น้อง สามดอกสี่ดอก สี่ดอกงามๆครับ หาหกดอกพอแล้วครับหนึ่งสองดอกหนึ่ง อีกสองดอก เห็ดเผิงอันใดบุญ เพิ่งได้เก็บ เห็ดเผิงสีนี้ครับ เผิงเทียนบ่สีเหลือง สี่คอมเมนต์มาบอกนะพี่น้องไผหู เกินเห็ดเผิงนี่ยัง ลังแลพี่น้องสี่ดอกตัวนี้ครับ สองดอก นี่อีกสองดอกครับ อ่ะตาเพ่งไฟแล้วสองดอก สีแปลกอีกแล้ว ผึ้งแดงบ่ตัวนี้ งามครับ เพิ่งเขากำอีกแล้วพี่น้อง ขาขาด เพิ่งหวานดอกใหญ่ๆพี่น้อง
ดอกนึง
อู้ดอกใหญ่ขาใหญ่
ดอกนึงตาเพ่ง
งามเลยครับ แตกเป็นดาวกระจาย
ดอกหน่อย
งามครับ ผึ่งเหลืองดอกงามงามพี่น้อง ผึ่งเหลืองผึ่งเหลืองอู้ดอกงามแล้วครับเลยพี่น้อง สวยสดงดงามดอกใหญ่เพิ่น เออ นี่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ ครับ ต้องพูดอีกดอกน้อยสี่ดอกครับ นี่ดอกน้อยเพิ่นสี่หาดอกครับ ผึ่งเหลืองครับ ครับดอกนึง จุ่มหนึ่งครับ รอขากล่อง อุ้ยขาหลุด สามสี่ดอก อุ้ยเถา เถาตั้งสามสี่ดอกเลยพี่น้อง ครับ ดอกหนึ่ง ครับจุ่มหนึ่งงามงาม ดอกสองอีกครับดอกหนึ่ง ดอกที่สาม ที่สามเพิ่น ผึ้งเหลืองงามๆเลยครับ ครับดอกหนึ่ง ตัวนี้ ได้ดอกเดียวเท่านั้นดอกนี้เถาครับ ได้ดอกน้อย ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็เถาบ่เอาไว้เป็นเสื้อมัน มีอีกสองดอกครับ ผึ้งเหลือง นี่ครับดอกหนึง ผึ้งดอกนึงพี่น้อง ผึ้งหวาน ผึ้งอยู่ดอกนึงครับพี่น้อง มาแล้วสามดอกสี่ดอกนะครับพี่น้อง อุ้ย ครับดอกหนึ่ง นี่เพิงดอกหนึ่งครับพี่น้อง มาที่เป็นเห็ดเพิงเลือดครับเพราะว่า ปาดใบแล้วสีเลือด หลุมงามครับเห็ดลังแลครับ อีกสองดอก เห็ดลังแลนาแลครับ อืมดอกนี้ขาขาด เห็ดขาวดอกใหญ่แห้งพี่น้องว่าแต่เห็ด ว่าแต่เห็ดโพน เดี๋ยวไข่ไว้แตกก่อน นี่ครับจุ่มงามๆ ว่าแต่จุ่มเห็ดโพน